วันนี้แดดร้อนมากค่ะ แต่ว่า FC ก็มาเรื่อยๆนะคะ มาไม่ขาดสายนะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ ปาริจิตนาคราชนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์เนาะ ทางทีมช่างก็ ทำงานอยู่นะคะ อย่างต่อเนื่อง
ฟิวหายไปไหนละ
เอาไว้อยู่ในนั้นนะคะ
อ๋อ
ขึ้นได้ลงไม่ได้นะคะ ตอนนี้
ตีตูดตี
ขึ้นได้ลงไม่ได้ขอบันไดหน่อย เพราะสังกะสีมันลื่นนะ มันไม่มีที่จับด้วยแล้วก็มันก็ร้อนด้วยนะ
จากไหนบนซ้ายก็มาหลอด
วนส่วนหางค่ะ นี่ถ้าเราจะวนเราก็จะวนเข้าไปทางนี้
วนอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อย่างนี้
ค่ะตะวนตามก้อนเมฆเลยค่ะ มาวนก่อนลูก
เดมาถึง ตัวเตี้ย เอา
ทางนี้ลูก
ไปทางไหนคุณชาย
วนลอดมาทางนี้ค่ะ ถูกแล้วตามก้อนเมฆ
อันนี้คนสูงก้มหลาย
ค่ะ
ครับเร็วๆหนูไม่ต้องก้มก็ได้
ยาย
เออเงินเต็มเลย มีไม่เจ็บ
โอ้ไม่แดดร้อนเลยเนาะ
คุณชาย คุณชายบันไดมีให้ลงนะคะ แก้มแดงแล้วเหรอเรา
แก้มแดงแล้ววิ่งตากแดด
แดดตากแดดหนาแดงเลย โอ้โห
หมวกหนูอะลูกใส่ไหม
นี่ไงหมวกอยู่กับช้างน้อยนี่
ข้าวหมวกวางอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ใส่ให้ช้างน้อยแล้วเนี่ย ลูกดักไปนั่งเลย เออเต็ม นั่งใส่รองเท้า
มาแต่กรุงเทพเลยบอกคะมานี่หรือว่าเลาะมาเที่ยวมาหยังคะ
นะ ถ่าย
อ๋อถ่ายรูป
ก็ตั้งใจจะมาไหว้ปู่
โอ
อ๋อ
ก็แต่ก็เลาะมาจากคำชะโนดมา
้
ค่ะ
นอนเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ่ายไป เอาหนู เอิ้นหนูเพิ่นว่าอะไรมันจับมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลาะเที่ยว
จะถึงที่
เลาะเที่ยวทำบุญ ไปเรื่อยๆนะคะ
ก็จะขึ้นที่สั่ง ร่มรื่น
อ้าวมาแล้ว มาแล้วสองหนุ่ม
รู้แต่เขาทำอะไรเราได้
ฮะ
ซื้อเล็กมาทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าซื้อเหล็กมาทำอะไร
เดี๋ยวเราจะถ่ายได้ไหม
ก็น่าจะได้อยู่นะ
วายไม่ใช่ พูดถึงว่ากล้องเราจะถ่ายได้ไหมมันดับแล้ว
อ๋อมันร้อน
ไม่รู้เป็นไรนะนะเอ้ยถ่ายไม่ได้
อืม
เลยวันนี้
ร้อนอากาศมันร้อน
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> มันเผลอไปโดนอะไรมัน
เออ
ว้ายดู ขึ้นไม่ได้เลย
ถ่ายได้ไหม
อ๋อเพิ่นสั่งให้ช่าง
อืม เสาเสา
เออเสาเสา
สองเสาเห็นเขาขุดอยู่นั่นไง
อืมมันไม่ไปเลยนะด้าดู
มันไม่ไปเลยบอก
อืม โอ้ย
ฮะ เสียงอะไร เสียงอะไร อ๋อ ตกใจหมดเสียงสังกะสี มันแดด มันโดนแดด
ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ไปบ่ได้มัน มันมาให้ค่ะ
แดดร้อน โอ้ เสาใหญ่นะ เสาใหญ่ ว้าว เสาใหญ่สามเสา หนักไหมจ่าเอ็ม
หนัก
หนัก
หนึ่งตันเลยเนี่ย
โอ้โหหนึ่งตัน แสดงว่าเหล็กหนามากเลยเนาะ ว้าวแดดร้อนมากเลย
ไปซื้อเสามานะครับเสา สามต้นหกเมตร
มีบ่ละบอกกันอะไร
ฮะบ่มีครับ
แล้วเจาะออกเอาก็ได้ ร้อยเอา ติดหัวบ่นี่
บาดได้กล่อง
คันอันนั้นก็ เริ่มตัดได้เอาสูงตรงนี้ล่ะ
ลุงบ่จิบ่
สูงมันนี่ล่ะ
จะดีเกิดต้นใหม่
แม่น
เออ
ต้นใหม่อนาคตต้นใหม่มันขึ้นสูง
เพื่อกกไม้สูง
พอดีแหละมันได้มุม มุมโดนมุมโดน <coughs> อู้แดดไหม
แดดเนาะ
รอพ่ออีกสองต้น
บ่าวมืดเอารถไปเก็บบ่าวมืดก็จะเอารถมาเก็บไว้อยู่ที่ร่ม เพราะว่าแดดมันแรงนะคะ วันนี้ห้องน้ำก็รู้สึกว่าเงียบนะคะเพราะว่า ลุงป้าไม่อยู่นะคะไปธุระเหมือนเดิมนะคะ ไปธุระแล้วก็ ก็เงียบนะคะลุงเสือป้าสาก็ไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ลุงป้าไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ บ่าวมืดก็ไปซื้อเหล็กมาให้กับทีมช่าง กำลังทำงานอยู่นะคะ เออวันนี้ ดูเหมือนเงียบๆนะคะวันนี้เนาะ โอ้ลูกกระโดนนะคะ ใกล้สุกแล้วลูกกระโดน เหมือนลูกแอปเปิลเขียวจริงๆนะ FC เอ้ย นี่ เหมือนลูกแอปเปิลเขียวจริงๆเลย ต้นไม้เนาะ ผลไม้นะคะผลไม้ทุกอย่าง ตอนยังดิบ มันก็จะเปรี้ยวนะคะมะม่วงเนาะมะม่วงมะขาม หมากกระโดนนี่จะฝาดนะคะแต่พอสุกกลายเป็นน้ำตาลนะคะหวานนะคะ พอสุกหวานทุกอย่างเนาะผลไม้นะคะ ตอนดิบนั้นโอ้โห ไม่หวาน แต่พอสุกแล้วหวานมาก จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากชมคลิปย้อนหลังสักห้านาทีด้วยนะคะ บรรยากาศเงียบๆเราก็อยู่กันม่อๆแม่ๆนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้สักห้านาทีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ สั่งผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ ทีพีสกิน ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมกันแดดได้จ้า ได้ไปเอามาให้ค่ะ เดี๋ยวขี่รถไปเอาให้แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ